สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน การอ่านไฝที่อยู่บนใบหน้านั้น ช่วยให้เราเข้าใจถึงความสำคัญและความหมายของไฝที่อยู่บนใบหน้าได้ หากแปลความหมายของไฝในแต่ละตำแหน่งได้อย่างถูกต้อง ก็จะสามารถบอกถึงบุคลิกของบุคคลนั้นๆได้ และยังสามารถคาดการณ์ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ได้อีกด้วย ไฝที่ท่านเกิดความสงสัยว่า ไฝที่เกิดขึ้นใกล้กับตาข้างซ้ายนั้นมันหมายถึงอะไร หรือบางคนอาจสงสัยว่าทำไมคุณถึงมีไฝขึ้นอยู่ที่หูข้างขวา และในคลิปนี้เราจะมาคลายความสงสัยกัน ให้รู้กันไปเลยว่า ไฝแต่ละตำแหน่งบนใบหน้านั้นมีความหมายอย่างไร และสำหรับตัวอย่างที่เรานำมาเสนอนี้ เราได้กำหนดให้ไฝที่เป็นจุดสีเทาเป็นไฝที่มีความหมายทางลบ และไฝที่เป็นจุดสีแดงเป็นไฝที่มีความหมายทางบวก ตำแหน่งที่หนึ่ง ไฝที่เกิดขึ้นช่วงบนของหน้าผากข้างขวา หมายถึงความเจ็บป่วย และอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ในวัยเด็ก ตำแหน่งที่สอง ไฝที่เกิดขึ้นช่วงบนของหน้าผากข้างขวา ที่ทำมุมตั้งฉากกับช่วงหางของดวงตา หมายถึงมรดกตกทอดที่เป็นเงินก้อนใหญ่ ตำแหน่งที่สาม ไฝที่เกิดขึ้นช่วงบนของหน้าผากข้างขวา ทำมุมตั้งฉากกับกึ่งกลางของดวงตา หมายถึงโชคที่ไม่เข้าข้างผู้เป็นแม่ ตำแหน่งที่สี่ ไฝที่เกิดขึ้นช่วงบนของหน้าผากข้างขวา ทำมุมตั้งฉากกับช่วงต้นของดวงตา หมายถึงโชคที่ไม่เข้าข้างทั้งพ่อและแม่ ตำแหน่งที่ห้า ไฝที่เกิดขึ้นช่วงบนของหน้าผากข้างขวา ทำมุมตั้งฉากกับช่วงหัวของดวงตา หมายถึงโชคที่ไม่เข้าข้างผู้เป็นพ่อ ตำแหน่งที่หก ไฝที่เกิดขึ้นตรงกลางหน้าผากช่วงบน หมายถึงโชคลาภและความเป็นคนที่มีอายุยืนยาว ตำแหน่งที่เจ็ด ไฝที่เกิดขึ้นช่วงบนของหน้าผากข้างซ้าย ทำมุมตั้งฉากกับครึ่งแรกของดวงตา มีความหมายว่าเป็นไฝของคนใจร้อน ตำแหน่งที่แปด ไฝที่เกิดขึ้นช่วงบนของหน้าผากข้างซ้ายทำมุมตั้งฉากกับช่วงกลางของดวงตา หมายถึงความโชคดีของคนที่มีพรสวรรค์มาแต่กำเนิด ตำแหน่งที่เก้า ไฝที่เกิดขึ้นช่วงบนของหน้าผากข้างซ้ายทำมุมตั้งฉากกับครึ่งหลังของดวงตา หมายถึงทรัพย์สินที่มีมากมายมหาศาล ตำแหน่งที่สิบ ไฝที่เกิดขึ้นช่วงกลางของหน้าผากข้างซ้าย ทำมุมตั้งฉากกับหางตา หมายถึงการจากบ้านเกิดเมืองนอนไปนานแสนนาน แม้วันสุดท้ายของชีวิตก็จะไม่ย้อนกลับมาบ้านเกิด ตำแหน่งที่สิบเอ็ด ไฝที่เกิดขึ้นช่วงกลางของหน้าผากข้างซ้าย ค่อนไปทางขมับ หมายถึงอุปสรรค ที่มักจะเกิดขึ้นในเวลาเดินทาง ตำแหน่งที่สิบสอง ไฝที่เกิดขึ้นบนหน้าผากข้างซ้าย อยู่เหนือหางคิ้วซ้าย หมายถึงทรัพย์สมบัติหรือทรัพย์สินเงินทอง ตำแหน่งที่สิบสาม ไฝที่เกิดขึ้นบนหน้าผากข้างซ้าย อยู่เหนือช่วงกลางคิ้วซ้าย หมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานที่อยู่ในระดับสูง ตำแหน่งที่สิบสี่ ไฝที่เกิดขึ้นบนหน้าผากข้างซ้าย อยู่เหนือหัวคิ้วซ้าย หมายถึงทรัพย์สมบัติหรือทรัพย์สินเงินทอง ตำแหน่งที่สิบห้า ไฝที่เกิดขึ้นบนหน้าผากข้างขวา อยู่เหนือหัวคิ้วขวา หมายถึงโชคลาภขนาดใหญ่หรือโชคสองชั้น ตำแหน่งที่สิบหก ไฝที่เกิดขึ้นบนหน้าผากข้างขวา อยู่เหนือช่วงกลางคิ้วขวา หมายถึงตำแหน่งหรือยศถาบรรดาศักดิ์ชั้นสูง ตำแหน่งที่สิบเจ็ด ไฝที่เกิดขึ้นบนหน้าผากข้างขวาอยู่เหนือหางคิ้วขวา หมายถึงทรัพย์สมบัติหรือทรัพย์สินเงินทอง ตำแหน่งที่สิบแปด ไฝที่เกิดขึ้นบนหน้าผากข้างขวา ค่อนไปทางขมับขวา หมายถึงทรัพย์สมบัติที่มีเป็นจำนวนมาก ตำแหน่งที่สิบเก้า ไฝที่เกิดขึ้นบนขมับข้างขวา ใกล้กับหางคิ้ว หมายถึงการทำงานที่จะต้องใช้ความเพียรพยายามเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะเข้าสู่วัยชรา ตำแหน่งที่ยี่สิบ ไฝที่เกิดขึ้นบนเปลือกตาข้างขวาใต้หางคิ้ว หมายถึงความไม่ถูกโฉลกกับความร้อน เป็นคนที่ไม่ถูกกับไฟหรือไฟเป็นสิ่งที่ทำให้เสียหายได้ ตำแหน่งที่ยี่สิบเอ็ด ไฝที่เกิดขึ้นบนเปลือกตาข้างขวา อยู่ใต้ช่วงกลางของคิ้ว หมายความว่าจะมีโชคลาภขนาดใหญ่เกิดขึ้นในชีวิต ตำแหน่งที่ยี่สิบสอง ไฝที่เกิดขึ้นบนเปลือกตาข้างขวา อยู่ใต้ช่วงหัวคิ้ว หมายถึงทรัพย์สมบัติและความมั่งคั่ง ตำแหน่งที่ยี่สิบสาม ไฝที่เกิดขึ้นบนเปลือกตาข้างขวาใต้ช่วงหัวคิ้ว หมายถึงความผิดหวังและความไม่สมหวัง ตำแหน่งที่ยี่สิบสี่ ไฝที่เกิดขึ้นบนเปลือกตาข้างซ้ายใต้ช่วงหัวคิ้ว หมายถึงอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับทางราชการ ตำแหน่งที่ยี่สิบห้า ไฝที่เกิดขึ้นบนเปลือกตาข้างซ้ายใต้ช่วงหัวคิ้ว หมายถึงโชคลาภครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นในชีวิต ตำแหน่งที่ยี่สิบหก ไฝที่เกิดขึ้นบนเปลือกตาข้างซ้ายใต้ช่วงกลางคิ้ว หมายถึงความไม่ถูกโฉลกกับน้ำ หรือมีความเสียหายที่เกิดจากน้ำ ตำแหน่งที่ยี่สิบเจ็ด ไฝที่เกิดขึ้นบนเปลือกตาข้างซ้ายใต้ช่วงหางคิ้วหรือหางตา หมายถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดความเสียหายในบางสิ่ง ตำแหน่งที่ยี่สิบแปด ไฝที่เกิดขึ้นบนขมับข้างซ้ายอยู่ต่ำกว่าหางคิ้ว หมายถึงมีอะไรบางอย่างชอบมาขัดลาภ ตำแหน่งที่ยี่สิบเก้า ไฝที่เกิดขึ้นบนโหนกแก้มข้างซ้ายใกล้กับหางตาหมายถึงความโชคดีจะมีเข้ามาในชีวิต ตำแหน่งที่สามสิบ ไฝที่เกิดขึ้นบนโหนกแก้มข้างซ้ายใต้หางตาหมายถึงการเจริญพันธุ์ที่อ่อนแอของคนมีลูกยาก ตำแหน่งที่สามสิบเอ็ด ไฝที่เกิดขึ้นบนโหนกแก้มซ้ายใต้กึ่งกลางของดวงตา หมายถึงการไม่มีลูกหลานที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ หรืออีกในหนึ่ง เรียกว่าไฝน้ำตาแห่งความโศกเศร้า ตำแหน่งที่สามสิบสอง ไฝที่เกิดขึ้นบนโหนกแก้มข้างซ้ายทำมุมตั้งฉากกับหัวตา หมายถึงการมีลูกหลานแต่ไม่ได้ใช้ดังตั้งใจ ตำแหน่งที่สามสิบสาม ไฝที่เกิดขึ้นบนแก้มข้างซ้ายใกล้กับหัวตาหมายถึงโชคลาภที่อาจหลุดลอยไป ตำแหน่งที่สามสิบสี่ ไฝที่เกิดขึ้นบนแก้มข้างขวาใกล้กับหัวตาหมายถึงโชคลาภที่อาจหลุดลอยไป ตำแหน่งที่สามสิบห้า ไฝที่เกิดขึ้นบนโหนกแก้มข้างขวา ทำมุมตั้งฉากกับหัวตาหมายถึงการเข้ากันไม่ได้กับบิดาของตน ตำแหน่งที่สามสิบหก ไฝที่เกิดขึ้นบนโหนกแก้มข้างขวาใต้กึ่งกลางของดวงตาหมายถึงการมีความเห็นไม่ตรงกันของสามีภรรยา ตำแหน่งที่สามสิบเจ็ด ไฝที่เกิดขึ้นบนโหนกแก้มข้างขวาใต้ช่วงหางตาหมายถึงการเข้ากันไม่ได้กับมารดาของตน ตำแหน่งที่สามสิบแปด ไฝที่เกิดขึ้นบนโหนกแก้มข้างขวาใต้หางตาขวา หมายถึงความคิดเห็นที่แตกต่างกับบุตรของตน ตำแหน่งที่สามสิบเก้า ไฝที่เกิดขึ้นบนโหนกแก้มข้างขวาใกล้กับหางตาหมายถึงความเย็นชาของคนที่ไม่มีความปรารถนาทางเพศ ตำแหน่งที่สี่สิบ ไฝที่เกิดขึ้นบนขมับข้างขวาใกล้กับหางตาหมายถึงแนวโน้มที่จะมีคนมาขัดลาภ ตำแหน่งที่สี่สิบเอ็ด ไฝที่เกิดขึ้นบนแก้มข้างขวาเป็นแนวขนานกับริมฝีปากบน หมายถึงความไม่ถูกโฉลกกับน้ำ หรือน้ำอาจทำความเสียหายให้ได้ ตำแหน่งที่สี่สิบสอง ไฝที่เกิดขึ้นบนแก้มข้างขวาด้านในเป็นแนวขนานกับร่องปาก หมายถึงความไม่ถูกโฉลกกับสัตว์สี่เท้าขนาดใหญ่เช่นม้าหรือวัว ตำแหน่งที่สี่สิบสาม ไฝที่เกิดขึ้นบนแก้มข้างขวา ตรงกับตำแหน่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือของริมฝีปาก หมายถึงความชื่นชอบหลงไหลในเสื้อผ้าอาภรณ์ ตำแหน่งที่สี่สิบสี่ ไฝที่เกิดขึ้นบนแก้มข้างขวาอยู่ใต้ปีกจมูกหมายถึงความอยากได้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ตำแหน่งที่สี่สิบห้า ไฝที่เกิดขึ้นบนร่องปากด้านบน หมายถึงความมีอายุยืนยาวและความแข็งแรงของร่างกาย ตำแหน่งที่ สี่สิบหก ไฝที่อยู่ข้างปีกจมูกบนแก้มข้างซ้ายหมายถึงความไม่ถูกโฉลกกับน้ำหรือน้ำอาจทำความเสียหายขึ้นได้ ตำแหน่งที่ สี่สิบเจ็ด ไฝที่เกิดขึ้นบนแก้มด้านซ้ายเป็นแนวขนานกับใบหูช่วงล่าง หมายถึงโชคลาภที่จะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตำแหน่งที่ สี่สิบแปด ไฝที่เกิดขึ้นบนแก้มด้านซ้ายเป็นแนวขนานกับหูช่วงล่าง เป็นไฝของคนที่มีความคิดอ่านและสมองเข้าขั้นอัจฉริยะ ตำแหน่งที่ สี่สิบเก้า ไฝที่เกิดขึ้นบนแก้มด้านซ้าย ตรงตำแหน่งที่ขนานกับติ่งหูหมายถึงความมีอายุยืนยาวที่ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ตำแหน่งที่ ห้าสิบ ไฝที่เกิดขึ้นบนแก้มด้านซ้ายหมายถึงความชอบซุบซิบนินทาของเจ้าตัว ตำแหน่งที่ ห้าสิบเอ็ด ไฝที่เกิดขึ้นบนแก้มด้านซ้าย ที่อยู่บนทิศตะวันออกเฉียงเหนือของมุมปาก หมายถึงความอยากได้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ตำแหน่งที่ ห้าสิบสอง ไฝที่เกิดขึ้นบนแก้มด้านซ้ายใกล้กับมุมปาก หมายถึงการโต้เถียงหรือการถกเถียงที่ไม่มีใครยอมใคร ตำแหน่งที่ ห้าสิบสาม ไฝที่เกิดขึ้นบนแก้มด้านซ้ายบนทิศตะวันออกเฉียงใต้ของมุมปาก หมายถึงโชคลาภก้อนใหญ่ที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตำแหน่งที่ ห้าสิบสี่ ไฝที่เกิดขึ้นบนแก้มด้านซ้ายบนทิศใต้ของมุมปาก หมายถึงโชคลาภและอนาคตอันสดใส ตำแหน่งที่ ห้าสิบห้า ไฝที่เกิดขึ้นบนคางข้างซ้าย ใต้ริมฝีปากล่าง หมายถึงความรอบรู้และความเฉลียวฉลาด และเป็นผู้ที่มีมันสมองปราดเปรื่อง ตำแหน่งที่ ห้าสิบหก ไฝที่เกิดขึ้นบนตำแหน่งกลางของคาง หมายถึงความชื่นชอบในการกินที่ไม่มีขีดจำกัด ตำแหน่งที่ ห้าสิบเจ็ด ไฝที่เกิดขึ้นบนคางข้างขวา ใต้ริมฝีปากล่าง หมายถึงความชื่นชอบในรสชาติของเครื่องดื่มมึนเมา ตำแหน่งที่ ห้าสิบแปด ไฝที่เกิดขึ้นบนคางข้างขวา ที่อยู่ด้านนอก หมายถึงลาภปากและการใช้ชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการกินที่หรูหรา ตำแหน่งที่ห้าสิบเก้า ไฝที่เกิดขึ้นตรงกลางระหว่างคิ้วทั้งสองข้าง หมายถึงความโชคดีที่มีเข้ามาในชีวิต ที่มีทั้งความสุขและความเจริญ ตำแหน่งที่หกสิบ ไฝที่เกิดขึ้นบนดั้งจมูก ตรงตำแหน่งที่ขนานกับดวงตา หมายถึงดวงของสามีที่ข่มภรรยา ตำแหน่งที่หกสิบเอ็ด ไฝที่เกิดขึ้นบนดั้งจมูก บนตำแหน่งที่ขนานกับช่วงกลางของหู หมายถึงสามีที่ข่มเหงภรรยา ตำแหน่งที่หกสิบสอง ไฝที่เกิดขึ้นบนดั้งจมูก บนตำแหน่งที่ค่อนลงมาช่วงล่าง หมายถึงชีวิตที่ต้องเกี่ยวข้องกับกฎหมาย ที่อาจเป็นไปได้ทั้งทางบวกหรือทางลบ ตำแหน่งที่หกสิบสาม ไฝที่เกิดขึ้นบนปลายยอดของดั้งจมูก หมายถึงความโรแมนติก และความมีไฟเสน่หาของตนเอง ตำแหน่งที่หกสิบสี่ ไฝที่เกิดขึ้นด้านในของใบหูข้างขวาช่วงบน หมายถึงโชคดีที่มีเข้ามาในชีวิต ตำแหน่งที่หกสิบห้า ไฝที่เกิดขึ้นบนติ่งหูด้านขวา หมายถึงความกตัญญูรู้คุณบิดามารดา ตำแหน่งที่หกสิบหก ไฝที่เกิดขึ้นอยู่ด้านในของใบหูข้างซ้ายช่วงบน หมายถึงโชคดีที่จะมีเข้ามาในชีวิต ตำแหน่งที่หกสิบเจ็ด ไฝที่เกิดขึ้นอยู่บนติ่งหูด้านซ้าย หมายถึงมันสมองที่มีความฉลาด เป็นความฉลาดเข้าขั้นอัจฉริยะ ตำแหน่งที่หกสิบแปด ไฝที่เกิดขึ้นบนร่องปากช่วงกลาง หมายถึงโอกาสที่จะมีลูกแฝด ก็หวังว่าท่านจะมีไฝที่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นจุดแดงมากกว่าจุดสีเทานะครับ หากท่านมีไฝที่อยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างจากที่เราได้นำเสนอไปแล้ว ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก mordoo ดอท เน็ต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม